สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูรีวิวกันเห็นจะๆไปเลยว่านะครับแฟรนไชส์ทาง BCO เองที่สามารถที่จะสร้างนะร้านเครื่องสำอางให้ได้เนี่ยนะครับมันจะเป็นรูปแบบลักษณะไหนนะครับดียังไงคุณภาพแบบไหนสินค้ามีอะไรบ้างมีระบบในการบริหารจัดการอะไรบ้างนะครับวันนี้เราพากันมาที่ร้านนะครับ Beauty Key นะครับท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นชื่อร้าน BCO นะครับเพราะว่า ของเราเองเนี่ยมีบริการไม่ว่าจะเปิดเป็นร้านของคุณเองหรือแฟรนไชส์ของเรานะครับเราสามารถที่จะทำให้คุณได้ครบนะครับวงจรเลยนะครับไม่จำกัดนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอะไรก็แล้วแต่นะครับขอเพียงแต่ว่าให้คุณสามารถเปิดช็อปได้มีอาชีพได้นะครับเราพร้อมที่สนับสนุนนะร้านนี้นะครับ Beauty Key นะครับเจ้าของให้ว่านะครับเป็นร้านที่นะครับสามารถที่จะมีเครื่องสำอางทุกแบบทุกประเภทนะครับซื้อง่ายขายคล่องคุณภาพดีนะครับเนี่ยเรามาอยู่กันที่สุพรรณบุรีนะครับอยู่ที่หน้าอาชีวะนะครับอาชีวะสุพรรณบุรีนี่เองนะครับพื้นที่ทำเลก็สวยงามมากเลยนะครับว่ามีคนสัญจรไปมานะอยู่ใกล้แหล่งชุมชนถือว่าเป็น พื้นที่ระดับ A เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งมีโอกาสที่จะเติบโตค่อนข้างสูงนะครับนะเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์ทีเดียวนะแต่ว่าเขาจะเปิดทีในวันที่ 12 นะครับเข้าไปดูกันนะฮะว่ามีอะไรบ้างเราจะมารีวิวกันนะว่า ในงบเท่านี้นะครับหรือนะครับอุปกรณ์ที่เราให้มีอะไรบ้างนะครับเข้าไปดูด้วยกันนะโอเคเชิญครับครับเปิดเข้ามานะครับท่านก็จะเห็นเคาน์เตอร์อยู่ด้านนะครับ คน เดินทางเข้ามานะก็จะเห็นอยู่ด้านซ้ายมือของคนที่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นในตำแหน่งนี้นะครับมันจะเป็นตำแหน่งที่ทางผู้ที่เป็นแคชเชียร์เองก็สามารถที่ตรวจสอบการเดินเข้าออกได้ง่ายเพราะฉะนั้นแล้วในบริเวณนี้นะครับจะเหมาะสมมากในการวางจัดวางนะครับในส่วนของเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์ของเราเป็นแบบมาตรฐานนะครับ นะแล้วนะครับวัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นผิวเรียบนะครับแล้วก็นะหน้าชั้นนะครับมันก็จะมีพวกระบบบริหารจัดการนะเคาน์เตอร์นี่ข้างหน้าก็สามารถที่จะวางสินค้าได้ด้วยนะครับพร้อมไฟ LED นะครับสมบูรณ์นะครับแล้วในส่วนของนะครับระบบบริหารจัดการหรือ POS นะครับเราจะให้มาเป็นตัวทัชสกรีนอย่างดีนะครับซึ่งนะครับจะสะดวกในการใช้งานนะครับสำหรับคนที่ไม่สะดวกที่ใช้คีย์บอร์ดนะคุณสามารถที่จะทัชสกรีนได้เลยดูข้างหลังนะครับมันจะมีนะครับเรื่องของจำนวนที่บอกว่าเราขายเขาราคาเท่าไหร่ผู้ซื้อเองก็จะสามารถที่จะดูนะครับตัวเลขดิจิทัลตรงนี้ได้ว่านะครับราคาสินค้าที่เขาซื้อไปจำนวนเท่าไหร่ตรงนี้ดูได้นะครับมาดูฝั่งด้านหน้านะครับข้างหน้านะครับก็จะเป็นในส่วนของทัชสกรีนนะครับสามารถที่จะซื้อขายบริหารจัดการได้ภายในระบบนี้จบนะครับตัวนี้สำคัญนะครับท่านผู้ชมเพราะว่านะครับถ้าเราทำธุรกิจไปเนี่ยถ้าเราไม่มีระบบบัญชีบริหารจัดการเนี่ยมันก็เหมือนเส้นเลือดนะครับที่เอาไว้คอยเช็คสุขภาพว่า ธุรกิจของเราเป็นยังไงบ้างนะครับมีกำไรเท่าไหร่นะครับแล้วเราจะใช้จ่ายเนี่ยมันจะได้แยกออกห่างกันเลยระหว่างต้นทุนสินค้า ที่ต้องใช้หมุนเวียนกับกำไรนะฮะกำไรเท่าไหร่เราเอามาเรื่องของการขยายนะครับสาขาได้จำนวนนั้นมันก็จะเติบโตแล้วก็จะมีเครื่องปริ้นนะครับสแกนบาร์โค้ดนะฮะมีเครื่องสแกนบาร์โค้ดที่สามารถที่สแกนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดไหนนะครับสามารถที่สแกนได้อย่างแม่นยำแล้วก็เครื่องปริ้นนะครับแบบความร้อนนะครับสามารถที่จะปริ้นออกมาตัวเลขชัดเจนแม่นยำนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เซตพวกนี้นะครับมันจะแถมมาพร้อมกันนะไม่ต้องจ่ายแยกนะครับโอเคครับในส่วนของเคาน์เตอร์ก็จะมีช่องเก็บนะครับ ในส่วนของเก็บ เรื่องของ เงินทอนหรือว่า เอกสารต่างๆนะครับที่จำเป็นสำคัญนะครับ มาดูในส่วนของ ชั้นของเรานะครับเป็นชั้นนะครับเหล็กนะฮะไม่ใช่ไม้นะฮะ ถ้าเกิดไม้มันจะเป็นปัญหาว่านานเข้ามันจะเป็นท้องช้างเพราะมันรับน้ำหนักแต่เหล็กครับการใช้งาน10 ปีนะครับเป็นต้นไปนะครับรับรองว่ายังไงครับนะครับก็ใช้จนคุ้มแหละแล้วก็มีพวกอะคริลิกตรงนี้นะครับเพิ่มความที่จะเป็นเรื่องของ ไลฟ์สไตล์ในส่วนของ modern นะครับเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ส่วนสีนะครับสีของชั้นเนี่ยคุณสามารถเลือก texture ได้นะครับว่าคุณต้องการเป็นสีขาวสีชมพูสีดำนะครับ ใน shop อันนี้ใน shop ตัวอย่างเนี่ยนะครับทาง แฟรนไชส์ซีเนี่ยนะครับต้องการสไตล์เป็นขาว ชมพูดำซึ่งจะเป็น modern ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้จะเป็นเหล็กดีทุกๆชั้นเนี่ยนะประกอบด้วย LED อย่างดีนะครับเพราะว่าจะต้องให้สว่างให้สินค้าเนี่ยมันมีความนะครับน่าสนใจดึงดูดนะครับสินค้าก็จะมีหลากหลายตั้งแต่ cosmetic นะครับอาหารเสริมแล้วก็ในส่วนของ พวกครีมบำรุงต่างๆนะครับรับรองว่าเราจะมีครบนะครับในแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของ ป้ายที่โชว์บอกว่าชั้นเนี่ยคือชั้นอะไรนะคุณจะสังเกตว่าถ้ารวมๆแล้วเนี่ยมันจะออกมาสว่างมากนะครับไฟจะสว่างมากที่จะเหมาะสมมากต่อการทำนะครับร้านเครื่องสำอางเพราะว่าถ้าเกิดว่าความสว่างไม่เพียงพอเนี่ยความน่าสนใจมันก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นเราให้ความสำคัญกับจุดนี้นะครับพวกป้ายสินค้าอะไรครบนะครับทางทีมงานจัดการให้ครบเลยนะคุณไม่ต้องไป survey หาอะไรเองเรียบร้อยนะครับในส่วนของนะครับสินค้าก็เรามีครบนะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังแบรนด์สากลนะครับมาดูในส่วนของ สินค้าเกาหลีนะครับอาหารเสริมของเกาหลีก็มีนะครับตัวดังๆแล้วแต่นะครับว่าคุณต้องการสินค้านะครับประเภทไหนด้วยแล้วก็จะจัดให้ในงบที่คุณสามารถที่เปิดได้คุณเชื่อไหมครับว่า ในขนาดเนี้ยนะครับนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปทำเองเนี่ยนะครับในไซส์ขนาดนี้นะครับมันมีมากกว่า 500,000 ขึ้นแน่นอนนะครับคุณสังเกตชั้นแล้วก็เรื่องสินค้าแต่ว่าเราทำให้คุณได้ถูกมากกว่าครึ่งหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับส่วนที่สำคัญที่สุดนะฮะคุณจะเห็นว่าไอ้ป้ายเหลืองๆเนี่ยทำเองง่ายๆได้ไม่จริงนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะผสานหรือว่าสอดรับกับโปรแกรมซึ่งมันเป็นตัวเชื่อมโยงเป็นตัวที่ช่วยบริหารจัดการทั้งสต็อกทั้งบัญชีนะฮะทั้งจำนวนขายนะทั้งการบริหาร inventory ว่าอันไหนขายดีอันไหนขายช้าพวกนี้นะครับมันก็จะสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับเราสามารถที่จะเช็คสต็อกได้ด้วยระบบ handheld ได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการบริหารควบคุมสต็อกนะโอเคครับ โอเคเพราะฉะนั้นแล้วนะครับคุณจะเห็นว่านะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับนะเราสามารถที่จะเปิดให้คุณได้นะครับว่ามันคุ้มนะครับแล้วก็ประหยัดงบในส่วนที่คุณเนี่ยมีจำกัดนะลองนะครับลองมาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับครับแล้วในส่วนของสินค้าของเรามีทั้งสินค้าที่อยู่ในประเทศไทยเองแล้วก็นำเข้าจากต่างประเทศยกตัวอย่างเช่นนะครับสินค้าในหมวดหมู่ของพวกเกาหลีนะฮะที่ได้รับความสนใจจาก ทางผู้บริโภคมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นครีมรีเทิร์นนะจึงได้รับความสนใจมากๆไม่ว่าจะเป็นสินค้ากำลังดังในเมืองไทยอย่างไฮลาบูพวกเราก็มีแล้วเรายังมีในส่วนของหมวดของน้ำหอมนะครับซึ่งหมวดน้ำหอมเนี่ยนะบอกเลยว่าคุณภาพของเรานี่ติดทนมากๆนะครับแล้วก็นะครับเป็นกลิ่นที่นิยมมากนะครับแต่คุณสังเกตนะครับ ใครจะขาย 2-3 พันขายไปนะครับแต่ราคาของเรานะครับ100นะครับซีซีได้แค่149 บาท ใช้ไปเลยครับ 3-4 เดือนแต่เราการันตีเลยว่าคุณภาพของกลิ่นเนี่ยนะฮะผมเองนะปกติผมเองเนี่ยนะครับคือใช้น้ำหอม counter brand นะฮะจ่ายที 4,000 5,000 แต่พอที่เรามาเจอน้ำหอมที่เราจำหน่ายเองมาใช้นะครับอยู่ 8 ชั่วโมงนะตั้งแต่วันนั้นผมเลิกเลยเลิกใช้ counter brand มาใช้ตัวนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสินค้าของเราเราเน้นนะครับว่า 1 สินค้าต้องมีคุณภาพ 2 ราคาต้องเข้าถึงทุกกลุ่ม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสินค้าใหม่ๆตามกระแสเราจะจัดให้คุณนะครับในราคาที่คุณสามารถที่จะไม่ต้องสต็อกของได้เยอะต้นทุนคุณก็ได้ถูกนะครับคุณสามารถเติมสินค้าได้หลังจากที่คุณเปิดร้านแล้วเนี่ยเติมได้ทีละชิ้น2ชิ้นเราก็จะมีทีมงานคอย support ให้นะ ไม่ต้องสต็อกเยอะนะครับสินค้าตัวไหนที่มันขายดีๆค่อยสต็อกเยอะอันนี้เราพร้อมที่จะสนับสนุนคุณนะครับ ครับท่านผู้ชมแล้วเราก็มาพบกับนะเจ้าของร้านตัวจริงนะครับเป็นแฟรนไชส์ซีนะครับคุณยุยี่นะครับแล้วก็นะครับมาดูว่านะครับทางคุณยุยี่นะครับมีมุมมองยังไงในการเปิดนะครับอย่างนี้นะครับอ่ะก่อนอื่นนะก็ขอสวัสดีนะครับคุณยุยี่นะครับแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่ให้ทีมงานเขาดูแลนะครับก่อนอื่นเลยนะครับอยากจะสอบถามว่าเอ๊ะตั้งแต่คุณยุยี่เนี่ยครับเห็นร้านตัวอย่างของ BCO แล้วก็อะไรที่ทำให้คุณยุยี่ตัดสินใจเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งให้ทีมงานดูแลนะครับ
ก็อันดับแรกเลยก็คือแนวทางค่ะ
ครับ
อยากให้ทาง BCO เป็นเหมือนตัวนำ
ครับ
ว่าเราจะต้องมีสินค้าอะไรบ้างแล้วอีกอย่างคือเราเพิ่งเริ่มทาง
ครับ
BCO ก็เท่าที่ศึกษามานะคะก็คือ ก็โอเคอยู่ <laughs> สินค้าเยอะค่ะสินค้าเยอะราคาได้แล้วเราก็จะได้ไม่ต้องมาควานหาสินค้าเองด้วย
ครับ อ่าโอเค ใช่
คือก็จะมีคน เหมือนนำ
ดูแลให้
ดูแลให้เราสอนเทคนิคการขายต่างๆแล้วก็งบไม่บานปลาย
ครับ โอเค ครับ นี่แหละฮะอันนี้ก็สำคัญนะครับสำหรับคนที่ต้องการเข้ามาครั้งแรกนะครับคือถ้าเกิดเราไปลองผิดลองถูกเองเนี่ยเราอาจจะเสียมากกว่าที่ทาง BCO ดูแลให้ก็ได้จริงไหมฮะ
จริงค่ะ
ใช่อันนี้แน่นอนครับมันมีหลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่างที่เราเอาไม่รู้ในวงการนี้เพราะฉะนั้นปล่อยให้คนที่เขามีประสบการณ์นะครับคอยอุ้มชูคอยปรึกษาเราดีกว่านะครับแล้วขออีกคำถามหนึ่งนะฮะว่ารบกวนนิดนึงว่าเอ๊ะหลังจากที่ทาง BCO นะครับ ตกลงทำสัญญาแล้วเนี่ยเข้ามาในส่วนของการจัดตกแต่งร้านให้เนี่ย รู้สึกพอใจหรือว่าตำหนิอะไรเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
ก็พอใจค่ะรู้สึกเกินคาดด้วยค่ะก็คือ มาเต็ม <laughs> มาเต็มค่ะก็คือ
<laughs> โอเค จากเงินลงทุนที่ลงทุนไป
ใช่ค่ะก็คือคุ้มค่าค่ะคุ้มค่าคุ้มค่ากับเงินที่ลงทุนกับทาง
ใช่ไหมฮะ คุ้มค่า
BCO ไป
โอเค
กับผลที่ได้กลับมาก็ประทับใจ
โอเคโอ้ทางทีมงานเห็นแล้วเงี้ยก็มีกำลังใจทำงานกันเลยทีเดียวนะต้องขอบคุณจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราโจทย์ของเรานะที่ทางคุณยุยี่ให้มาก็คือว่าทางคุณยุยี่อยากให้เป็นชื่อของคุณยุยี่เองนะครับไอเนี้ยเราก็พร้อมสนับสนุนอยู่แล้วนะครับแล้วก็คุณยุยี่บอกว่าจะให้เป็นศูนย์เลย Beauty Key นี่ความหมายดีนะครับคือว่ากุญแจแห่งความสู่กุญแจสู่ความสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าคอนเซ็ปต์ก็คือมีทั้ง cosmetic แล้วก็แฟชั่นสำหรับนะครับสถานที่ตั้งของที่นี่นะครับคือหน้าอาชีวะของสุพรรณบุรีนะครับสำหรับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาหรือละแวกนี้นะครับเชิญเข้ามาซื้อนะครับเข้ามาดู นะฮะสินค้านะครับคุณภาพดีนะครับแล้วก็ราคาบอกเลยนะฮะเราพร้อมชนทุกราคาถูกต้องไหมครับ
พร้อมชนค่ะ
นะแล้วคุณยุยี่นะครับ เห็นไหมเจ้าของร้านสวยขนาดนี้เพราะฉะนั้นก็มีทิปดีๆในการแนะนำลูกค้านะครับว่าเอ๊ะทำยังไงจะเหมาะนะ นอกจากคุณจะได้สินค้ามาตรฐานคุณภาพดีๆแล้วเนี่ยอย่างหนึ่งคุณก็ได้คำแนะนำดีๆกลับไปด้วยถูกต้องไหมครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะเพราะเราจะขายเองดูแลลูกค้าเอง
ไม่ว่านะครับตั้งแต่นี่แหละฮะเสื้อผ้าหน้าผมนะคุณยูยี่สามารถที่จะแนะนำให้คุณได้เลยนะครับก่อนที่จะจากกันไปในคลิปนี้นะครับอยากจะให้ทางคุณยูยี่ฝากอะไรถึงลูกค้าแล้วก็เอ๊ะจะมาร้านได้ยังไงนะสถานที่ตั้งที่ไหนนะครับนะฮะ
ค่ะก็ ฝากด้วยนะคะ Beauty Key สุพรรณบุรีอยู่ หน้าอาชีวะนะคะของจังหวัดสุพรรณบุรีมาง่ายค่ะเดี๋ยวเราจะปักหมุดร้านให้เลยเนาะก็เข้ามาครบครันค่ะเนาะเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามเนาะ เสื้อผ้ารองเท้าเครื่องสำอางเน้นๆเลยคือแบบมีทุกอย่างราคากันเองแน่นอนเนาะค่ะ
ครับก็อย่าลืมนะครับว่าฝากเบอร์ติดต่ออะไรให้ทีมงานหรือให้ลูกค้าเข้ามาติดต่อคุณยุ้ยบ้างไหมฮะ
ก็เบอร์ร้านเนาะก็ 085-733-3281 ก็ติดต่อเบอร์นี้ได้เลยหรือว่าเดี๋ยวเราก็ จะมีเพจเนาะมี Facebook ให้ติดตามนะคะก็เดี๋ยวก็จะเป็นเพจชื่อร้านเลย
หรือว่า ครับ
Beauty Key สุพรรณบุรีค่ะ
ครับหรือนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างนี้แล้วในใต้คลิปนะครับไม่ว่าจะเป็น LINE แล้วก็เป็น Facebook นะครับดูข้างล่างนี้ได้เลยนะครับก็นะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับรีวิวครั้งนี้นะครับและขอบคุณทางคุณยุ้ยอีกครั้งหนึ่งจริงนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าเราจะมีอะไรดีๆนะครับคอยแนะนำให้นะครับอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับแฟรนไชส์ BCO นะครับแล้วก็ทั้งสาระและความรู้เราจะมีให้กันนะครับตลอดเวลานะครับขอบคุณมากนะครับครับลาไปกันครับสวัสดีครับเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมนะครับหลังจากที่เราพาทัวร์นะครับช็อปที่เปิดนะฮะจริงๆ real ๆกันเลยนะครับที่สุพรรณบุรีนะฮะท่านก็จะเห็นว่าโอเคมันน่าลงทุนไหมหรือว่ายังไงนะครับ วันนี้เราพากันมาเดินเรียบร้อยแล้วนะครับคือประเด็นที่ผมอยากเสริมเข้าไปนิดนึงนะครับวงการเครื่องสำอางเนี่ยยังเติบโตได้อีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าแต่ละปีเนี่ยมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 1.8 แสนล้านนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับมันมีโอกาสเติบโตได้อีกแน่นอนแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทางแฟรนไชส์ของเราเนี่ยนะครับเนื่องจากว่า ปัจจุบันเนี่ยนะครับโลกของออนไลน์เนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่สำคัญเราจึงสามารถที่จะสร้างเว็บไซต์ที่มันประจำร้านให้ฟรีๆได้เลยสำหรับช็อปที่เปิดนะครับแล้วก็ดูแลกันต่อเนื่องได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านไม่ต้องกังวลนะท่านสามารถที่จะขายได้ทั้งแบบช็อปนะฮะหรือก็ช็อปออนไลน์สินค้ามีการอัปเดตทีมงานอัปเดตให้เสมออยู่แล้วนะครับ สำหรับนะครับท่านที่สนใจนะครับหรือว่านะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเชิญเข้ามาปรึกษาฟรีนะครับไม่ว่าท่านจะสามารถลงทุนได้ในงบเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราเริ่มได้ตั้งแต่ แพ็กเกจแบบออนไลน์เนาะซึ่งลงทุนไม่ถึงหมื่นนะแต่คุณได้ความสามารถของเว็บไซต์เนี่ยเทียบเท่ากับเจ้าใหญ่ๆได้เลยนะครับ นะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับฝาก message หรือว่าติดต่อทีมงานเข้ามาได้เลยนะครับแล้ววันนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับนะฮะท่านที่ติดตามชมนะครับแล้วไว้พบกันใหม่นะครับในสาระดีนะครับอย่าลืมนะครับถ้าท่านต้องการความรู้นะครับในการทำธุรกิจนะพวกความสวยความงามและสุขภาพเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราไว้นะครับเราจะไม่พลาดนะครับสิ่งดีๆในคลิปครั้งต่อๆไปนะฮะวันนี้ก็ผมนะครับคุณเชนเจริญทรัพย์สุขพิรมสกุลนะครับขอลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ